สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการคำนวณสูตรเลขดับ 4 สูตรนะครับดับรางวัลเลขท้าย 2 ตัวทุกหลัก ที่นำมาคำนวณให้ได้รับชมรับฟังนะครับ จะเป็นการคำนวณของงวดวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะครับ ทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติ ในการนำตัววิเคราะห์คำนวณต่างๆไปใช้นะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับ สนับสนุนเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะครับ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวผลออก 70 นะครับ ส่วนรางวัลที่ 1 ผลออกนะครับ 556 725 นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ ก็ไม่รอช้านะครับ เรามาจะคำนวณสูตรเลขดับรางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 สูตรที่ 1 กันก่อนนะครับ สำหรับสูตรดับล่างสูตรที่ 1 นะครับ จะใช้วิธีการบวกนะครับ ก็คือนำผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวในงวดก่อนนะครับ ที่ออกไปแล้วนำมาคำนวณนะครับ อย่างเช่นเราจะหาของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 62 เราก็จะนำผลของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 62 นะครับ ก็คือ 04 นะครับนำมาคำนวณ โดยใช้หลักหน่วยของผลรางวัลนะครับนำมาเติมด้านล่างหลักหน่วย แล้วนำมาเติมด้านล่างหลักสิบ จากนั้นก็นำแต่ละหลักบวกกันนะครับ หลักหน่วยบวกหลักหน่วย หลักสิบบวกหลักสิบนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ในแต่ละหลัก เมื่อได้ผลลัพธ์ในแต่ละหลักแล้วนำมาบวกกันก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นสถิติของปี 62 นะครับ เอามาดูเป็นแนวทางประกอบกับงวดปัจจุบันนะครับ ตัวนี้จะเป็นของปี 62 และปี 63 นะครับ นี้เป็นปี 63 นะครับ เรามาดูของปี 64 นะครับ ตัวนี้สถิติปี 64 ก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับ 1 มิถุนายนนะครับคำนวณได้ดับ 3 ผลออก 4 5 ผ่านนะครับ 16 มิถุนายนคำนวณได้ดับ 9 ผลออก 17 ผ่าน ส่วนงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับคำนวณได้ดับ 2 ผลออก 29 หลุดนะครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณได้ดับ 9 ผลออก 70 ผ่านนะครับจากหลุด งวดวันที่ 1 กรกฎาคมก็กลับมาเดินดีต่อ 16 กรกฎาคมนะครับเราจะมาคำนวณของงวดวันที่ 1 สิงหาคมนะครับเราก็จะนำผลของงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 64 ก็คือ 70 นะครับ นำมาคำนวณโดยนำหลักหน่วยของ 70 ก็คือเลข 0 นะครับนำมาเติมด้านล่างหลักหน่วยแล้วนำมาเติมด้านล่างหลัก 10 ตามลูกศรชี้นะครับ จากนั้นก็นำแต่ละหลักบวกกันนะครับหลักหน่วยบวกหลักหน่วยนะครับ0บวก0เท่ากับ0นะครับเติม0ลงไปเลยนะครับ หลัก 10 บวกกัน7บวก0เท่ากับ7นะครับ ก็จะได้เป็น7บวก0นะครับ7บวก0เท่ากับ7นะครับก็จะได้ ดับ 7 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวทุกหลักงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 นะครับก็ลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางต่อไปนะครับว่าจะยังเดินดีต่อหรือไม่นะครับ
จากนั้น เขาก็สืบอย่างหนัก จนได้รู้ว่า ลีลาดา
สำหรับสูตรที่2นะครับสูตรดับล่างสูตรที่2จะใช้วิธีการบวกเช่นกันนะครับ โดยจะนำผล รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดก่อนนะครับที่ออกไปแล้วนำมาคำนวณ โดยบวกกันนะครับแล้วบวกด้วยเลข4คงที่ที่นำมาบวกในแต่ละงวดนะครับที่ทำหมวกสีแดงไว้นะครับก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับตอนนี้จะเป็นสถิติของปี 62 เอามาดูเป็นแนวทางประกอบกับงวดปัจจุบันนะครับ ตัวนี้เป็นของปี 62 และปี 63 นะครับ
เธอได้เข้าสู่วงการบันเทิงและเป็นนางเอกแถวหน้าที่ทุกคนต้องการตัว
เรามาดูสถิติของปี 64 นะครับ
เธอไม่ยอมคุยด้วย
1 มิถุนายนคำนวณได้ดับ 9 ออก 4 5 ผ่าน 16 มิถุนายนคำนวณได้ดับ 3 ออก 1 7 ผ่าน 1 กรกฎาคมคำนวณได้ดับ 2 ออก 29 หลุดนะครับหลุดเป็นงวดแรกนะครับของปี 64 สำหรับสูตรที่ 2 นะครับ
ถึงลีลาดากับไทม์จะเจอกันบ่อยแค่ไหน
ส่วน 16 กรกฎาคม 64 นะครับคำนวณได้ดับ 5 ออก 70 ผ่าน จากนั้นนะครับเราจะมาคำนวณของงวดวันที่ 1 สิงหาคมก็คือนำผลของวันที่ 16 กรกฎาคม 64 มาคำนวณก็คือ 70 นะครับ7บวก0เท่ากับ 7 นะครับ7บวก4เท่ากับ 11 11 ตัด 1 ด้านหน้าทิ้งนะครับก็จะเหลือ 1 ด้านหลังเป็นตัวดับรางวัลเลขท้าย 2 ตัวทุกหลัก งวดวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ 2564 ก็ลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางดูนะครับว่าจะยังเดินดีต่อหรือไม่นะครับสำหรับสูตรที่ 2 คำนวณได้ดับ 1 นะครับ มาต่อสูตรที่ 3 กันเลยนะครับสำหรับสูตรดับล่างสูตรที่ 3 จะแตกต่างจากสูตรที่ 1 และ 2 นะครับเพราะว่าจะใช้วิธีการลบนะครับโดยจะสลับหลักผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวที่นำมาคำนวณนะครับอย่างเช่นนะครับเราจะมาคำนวณของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 62 เราก็จะนำผลของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 62 ก็คือ 04 นะครับนำมาคำนวณโดยสลับหลักนะครับจากหลัก 10 เป็นหลักหน่วยหลักหน่วยเป็นหลัก 10แล้วเติมเลข 1 คงที่ใส่ด้านหน้าหลัก 10 นะครับ ที่ทำหมวกสีแดงไว้ด้านบนนะครับแล้วเติมเครื่องหมายลบใส่ตรงกลางก็จะเป็นวิธีการคำนวณสูตรที่ 3 เพื่อให้ได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับตัวนี้จะเป็นสถิติของปี 62 นะครับก็เอามาดูเป็นแนวทางประกอบของงวดปัจจุบันเช่นกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นของปี 62 และปี 63 นะครับ ของปี 64 นะครับ
วันนี้ผมเป็นนายจ้าง
ปี 64 นี้จะหลุดอยู่ 4 ครั้งนะครับก็คือ 1 2 3 และงวดวันที่ 16 กรกฎาคมคำนวณหลุดนะครับนอกนั้นก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับสำหรับ 1 มิถุนายนคำนวณได้ดับ 3 ออก 4 5 ผ่าน 16 มิถุนายนคำนวณได้ดับ 1 ออก 1 7 หลุดนะครับ 1 กรกฎาคมคำนวณได้ดับ 6 ออก 2 9 ผ่าน 16 กรกฎาคมคำนวณได้ดับ 7 ออก 70 หลุดนะครับงวดนี้ก็มาตามต่อนะครับสำหรับงวดวันที่ 1 สิงหาคม 64 ว่าจะยังเดินดีต่อหรือไม่นะครับก็จะนำผลของงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 64 ก็คือ 70 นะครับนำมาคำนวณนะครับโดยสลับหลักหลัก 10 เป็นหลักหน่วยหลักหน่วยเป็นหลัก 10 แล้วเติมเลข 1 คงที่ใส่ด้านหน้าหมายเลข 0 นะครับก็จะได้วิธีการคำนวณสูตรที่ 3 นะครับ ก็จะได้เป็น 10 ลบ 7 นะครับ 10 ลบ 7 เท่ากับเหลือ 3 นะครับก็จะได้ดับ 3 ทุกหลักรางวัลเลขท้าย 2 ตัวงวดวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ 2564 นะครับสำหรับสูตรที่ 4 นะครับสูตรสุดท้ายนะครับดับรางวัลเลขท้าย 2 ตัวทุกหลักนะครับโดยจะแตกต่างจากสูตรที่ 1 2 และ 3 นะครับเพราะว่าจะใช้ผลรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 นะครับย้ำนะครับว่าครั้งที่ 2 นับตามการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านทางโทรทัศน์นะครับก็คือเขาประกาศครั้งที่เท่าไหร่นะครับก็คือประกาศครั้งที่ 2 ก็นับตามที่เขาประกาศนะครับแล้วนำหลักหน่วยของผลรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 นะครับบวกกับเลข 1 คงที่ก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับตัวนี้จะเป็นสถิติของปี 62 นะครับเอามาดูเป็นแนวทางประกอบกับงวดปัจจุบันนะครับ ตัวนี้จะเป็นของปี 64 นะครับ
มันก็ซื้อแล้ว
เรามาดูสถิติของปี 64 นะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณได้ดับ 4 ผลออก 17 ผ่าน 1 กรกฎาคม คำนวณได้ดับ 9 ออก 29 หลุดนะครับ 16 กรกฎาคม คำนวณได้ดับ 5 ออก 70 ผ่าน เราจะมาคำนวณของงวดวันที่ 1 สิงหาคม 64 นะครับ ว่าจะยังเดินดีต่อหรือไม่นะครับสำหรับผลรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 นะครับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 64 ก็คือ 97927 นะครับ เราก็จะนำหลักหน่วยของ 927 ก็คือเลข 7 นะครับนำมาบวกกับเลข 1 คงที่ก็จะได้เป็น 7 บวก 1 นะครับ7บวก 1 เท่ากับ 8 นะครับ ก็จะได้ดับ 8 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ 2564 นะครับ ก็มาสรุปเลยนะครับสำหรับสูตรที่ 4 นะครับคำนวณได้ดับ 8 ทุกหลักนะครับ สูตรที่ 3 คำนวณได้ดับ 3 นะครับ สูตรที่ 2 คำนวณได้ดับ 1 และสูตรที่ 1 นะครับคำนวณได้ดับ 7 นะครับ ก็จะเป็นดับ 7 1 3 8 นะครับ เป็นดับรางวัลเลขท้าย 2 ตัวทุกหลัก งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 นะครับ การคำนวณสูตรเลขดับนะครับ ก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ เป็นไปตามสูตรนะครับ ก็นำไปใช้โดยใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ในการคำนวณวิเคราะห์ตัวเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะครับ ก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY ด้วยครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ